ค่ะทุกคน อันนี้เศรษฐีเรือนนอกเพาะประมาณสองอาทิตย์ค่ะ สองอาทิตย์ติดเลยนะคะทุกคน ดูค่ะ เพาะง่ายๆค่ะ ติดง่ายจะให้ดู เพาะได้ อันนี้ก็บอนสีค่ะ บอนสีก็แยกอ่าผ่าหัวนะคะ อันนี้เอาใส่กระถางใหญ่ อันนี้ตัวนี้ยังไม่ลด ไอ้ตัวพวกนี้ลดแล้ว ที่ไม่ลดมันเหี่ยว ก็จะเหี่ยวนะคะ ก็พามาดูค่ะ มาดูค่ะทุกคน งามค่ะ งามงาม งามมากนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะทุกคน เอาดิน ดินอะไรก็ได้ค่ะ ดินถุงนี่แหละค่ะ อันนี้เอาดินถุงปลูกนะคะ อ่า แล้วก็ปักชำ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่ม เอาไว้ในที่ร่มหน่อยนะคะ มันก็ อ่า จะติดง่ายค่ะ อันนี้ปลูกง่ายติดง่ายนะคะ สำหรับคนที่ต้องการเพาะขายก็ได้นะคะ วิธีเพาะก็ อ่า ให้ดูแล้วเนาะ ให้ดูวิธีเพาะแล้วเนาะ อันนี้ก็ให้มาติดตาม หลังจากเพาะแล้วเป็นยังไงนะคะ หลังจากปักชำแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ เอาไปไว้ในที่ทำงานก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันชอบร่มอยู่นะคะทุกคนเนาะ เราก็ลดหาที่มารองค่ะ หรือว่าใส่กระถางสวยๆ ก็เป็นไม้ประดับสำหรับโต๊ะทำงานได้นะคะทุกคน นะคะ ลองดูนะคะ ลองทำดูนะคะ